รวมพิกัด 3 ร้านเด็ดจันทบุรีคัดมาให้แล้วทั้งอาหารทะเลสดๆ ปูแน่นๆ และอาหารพื้นบ้านรสเด็ด ใครมีแผนจะไปเที่ยว save ไว้ได้เลย มาเริ่มกันที่พิกัดแรกร้านเรือนลำพู ร้านนี้เรามากินซ้ำหลายรอบมาก เมนูที่ต้องสั่งเลยคือปูไข่นึ่งนมสด ปูเขาสดนึ่งมาสุกกำลังดี ไข่ปูยังเยิ้มๆไม่แข็งเกิน แค่กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยแบบแสงออกปากแล้ว ส่วนอันนี้แกงคั่วทูโทนใส่เนื้อปูและไข่ปลาริวกิว สั่งมากินคู่กับไข่เจียวปูที่ให้เนื้อปูมาแบบจุกๆ แล้วกินทั้งสองอย่างพร้อมกันคือดีมาก แกงคั่วของเขาเข้มข้นรสจัดกินกับไข่เจียวปูร้อนๆคือฟินน่ะ พิกัดที่ 2 ร้านน้ำยาปูครูนพร้านนี้อร่อยและราคาดีมาแล้วต้องสั่งจานนี้เลยข้าวขยำปูหน้าแน่นๆ กินพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเกลือคือฟินมาก ปูสดเนื้อหวานเลย ตามมาด้วยน้ำยาเจ้าสมุทรที่ให้เครื่องมาจุกๆ แบบยกมาทั้งทะเล มาพร้อมกับน้ำยาข้นๆสไตล์ภาคใต้ รสชาติจัดจ้านเข้มข้นถึงเครื่องแกง และอย่าลืมสั่งปอเปี๊ยะปูมากินคู่กันด้วยนะกรอบอร่อยไม่อมน้ำมัน และพิกัดสุดท้ายร้านในตำนานของเมืองจันทร์ที่เปิดมานานกว่า 60 ปี จันทรโภชนา หมูชมวงของที่นี่คือเด็ดจริง เปรี้ยวเค็มหวานลงตัว หมูตุ๋นมาแบบนุ่มละลายในปาก นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารพื้นบ้านรสเด็ดอย่างหมูผัดกะวานยำผักกูดกุ้งสด และต้มส้มอินโดจีน เป็นต้มส้มปลากระพงที่ใส่สับปะรดมะเขือเทศและใส่ไข่ด้วย อร่อยมากๆ ถ้าใครจะมาเที่ยวจันทบุรีต้องตามมาชิมเลย